โรคเบาหวาน เชื่อแต่คุณหมอหรือปัจจุบันอย่างเดียว หรือดูแลอย่างเดียว อนาคตคุณเป็นไต
ส่วนตัวเองก็เป็น มะเร็งเต้านมระยะที่สามค่ะ ได้มาทาน เอ่อ โคลิเพียวดีมากๆ
ผมก็มาที่บริษัท วินเนอร์สตาร์ นะครับ ที่ว่างานอะไรนะ
อ่า เดินพรมแดง
ออสการ์
ค่ะ มา อ่า บริษัท The Winner Star นะคะ วันนี้ครบรอบ แปด ปีนะคะ ของบริษัทมีงานเดิน งานเกียรติยศ งานเดินพรมแดงนะคะ จัดขึ้นที่ไอคอนสยามค่ะ สามพัน คนค่ะ มีสปป.ลาว พม่า กัมพูชานะคะ แล้วก็มา มาจากฮ่องกง และมาจากอเมริกาด้วยนะคะ
ครับประทับใจยังไงบ้างนะครับ
แนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อชฎารัตน์ ฉิมวิเศษค่ะ หรือว่าชื่ออิสลาม ชื่อว่าอามีนะห์ค่ะก็พอดีที่เข้ามาใน
ครับ
The Winner Star ได้ก็นี่ค่ะ ผู้แนะนำที่พี่มาลีนำมา
อ๋อแน่
ส่วนตัวเองก็เป็น มะเร็งเต้านมระยะที่สามค่ะ ก็ให้คีโมมาแปดครั้ง ฉายแสงสามสิบครั้ง แล้วก็มีความร้อนในตัวเยอะมาก
อืม
วันหนึ่งเป็นสิบสิบรอบ แต่ว่าที่เข้ามาแล้วได้มาทาน เอ่อ โคลิเพียว ความร้อนในตัวมันเหลือน้อยลงมากค่ะ ก็ดีมากๆ แต่ที่สำคัญก็คือมันสวยขึ้นด้วย
ครับ
ที่ทำอยู่ไหน
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอ๋อคนบ้านเรา
เป็นเบาหวานแล้วทานตัวนี้มันมันดียังไงแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ <coughs> ผมสมัยชิมวิเศษ หรือเขาเรียกว่าหมอนัน อยู่เขต เอ่อ กรุงเทพมหานคร เป็นเบาหวานที่ไม่รู้ตัว แต่อาการก็คือชา ชาปลายมือปลายเท้าประมาณสามปีแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ วันนั้นเนี่ย ไปผ่าตัด หมอเขาก็เลือดไปตรวจ
ครับ
พอเลือดไปตรวจปุ๊บเพิ่งจะเจอว่าเบาหวานเป็นกรดนะ ห้าร้อย
เบาหวาน
ห้าร้อย
น้ำตาลขึ้นห้าร้อย
ห้าร้อย
โอ้
ก็หมอเขาเลยเอาไว้ที่โรงพยาบาลเลย เจ็ดวัน เพื่อจะลด
อืม
ปรับยาของ ของ
สลายน้ำตาล
วิธี อ่า วิธีปัจจุบันเขาแหละ ก็อยู่นั้นเจ็ดวันก็ ผลก็คือต้องฉีดอินซูลิน แปดสิบ ยูนิต เช้ากลางวันเย็นประมาณ
อืม
ยี่สิบ เนี่ยฉีดเข้าสะดือ
ดูเทนมากี่เดือนแล้ว
โอ้ สามเดือน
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 มี
แล้วตอนนี้ก็มีโอกาสที่บริษัทเขาจัดงานใหญ่ก็เลยมาดูบรรยากาศวันนี้ดูเขารวยก่อน
อืมอ่า
เดี๋ยวอนาคต อนาคตข้างหน้ารวยเขาดูเนาะ จากนี้แล้วนะ ผมไม่ฉีดอินซูลินเลย หลังจากกินตัวนี้
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ฉีดเลย แต่ร่างกายของเราอยู่ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต่ที่ได้ก็คือสุขภาพเราดีขึ้น
ครับ
เนี่ย เรามาร่วมบรรยากาศได้
อืม
ภรรยากับมะเร็งเป็นทั้งคู่
เออ
ก็เลยต้องกินทั้งคู่
ใช่เออขอบคุณมาก
เพราะฉะนั้น อย่า ให้ความมั่นใจ เราสามารถหายได้ครับ กับโรคเบาหวาน ส่วนมาก ถ้าเรา เชื่อแต่คุณหมอหรือปัจจุบันอย่างเดียว หรือดูแลอย่างเดียว อนาคตคุณเป็นไต แต่ถ้าเรามีทางเลือก เราเลือกแล้วลองเอ่อเปิดใจที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูอย่างที่ตัวแทนที่พี่ๆไปแนะนำผมว่าดีสุดยอด
คนในแถวบ้านนี่ใช้สารพิษเยอะ
ถูกต้อง
ไม่ใช้สารพิษแต่ผม
หลีกเลี่ยงไม่ได้
นะครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
เพราะมันในตลาดอะไรสารพิษทั้งนั้นอ่ะแต่
ทั้งหมด
แต่มากน้อยมัน
ทั้งหมดมากน้อย เอ่อมันอย่างกับเจือจนเจือปนไปเรื่อยๆจนร่างกายของเราไม่ไหวกันน็อกแต่มันจะดีไหมถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ของโคลิเพียวค่อยๆล้างค่อยๆล้างบางคนบอกว่าล้างหลอดหนึ่งพอไหมอายุของเขาเท่าไหร่บางคนบอกฉันกินแล้วมันไม่ไหวซื้อตังค์อะแค่พันห้าซื้อชีวิตตัวเองแล้วต่อไปเป็นก็พันลดพันลดพันลดจนกระทั่งกินฟรีในระบบของบริษัทให้ท่านไปศึกษาแผนการตลาดให้ดีแผนการตลาดที่นี่ให้เยอะให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่งจะเข้ามาสามเดือนบ้านเราอ่ะมันจะไม่เชื่อคนที่ไม่เชื่อคนใกล้ตัว
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
มันจะเชื่อคนอื่นแต่เราไม่ใช่เป็นแชร์ลูกโซ่นะไม่ใช่ขายฝันนะแต่คุณมีเป้าหมายอะไรเราก็จะพาท่านไปถึงตรงนั้น
ธุรกิจเครือข่ายเนาะ
เครือข่ายนะไม่ใช่ขายตรงแยกกันไม่ออก
และไม่ใช่แชร์ลูกโซ่
แชร์ลูกโซ่มันเอาตังค์ไปต่อตังค์มันนี่เกมมันเอาตังค์ไปต่อตังค์พอหมดตังค์คนสุดท้ายคนแรกกูก็หนี
อืม
เอามีร้อยหนึ่งผมเอาไว้สิบบาทสิบบาทจ่ายท่านเก้าสิบเข้า
อืม
มีสองร้อยไอ้สิบบาทไปขายไปจ่ายคนนู้นเก้าสิบขายพอผมตั้งไว้สมมติร้อยล้าน
ครับ
แชร์ลูกโซ่มีเท่าไหร่คำนวณไปได้ร้อยล้านด้วยพอร้อยล้านปุ๊บผมเลิกนั่นแหละคือแชร์ลูกโซ่เอาตังค์เพิ่มตังค์เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปทำอะไรเลย
แต่แต่ธุรกิจตัวนี้ลักษณะตัวนี้ว่าเครือข่ายเนี่ย
ในแนวของผมนะ
ครับ
ผมก็แค่จะรวมพลคนเรียกว่าเป็นครอบครัวที่มาดูแลสุขภาพตัวเองโดยการซื้อยาโคเลเพียวเนี่ยมาดูแลตัวเองถ้ามันดีขึ้นก็ไปชวนคนอื่นมาดูแล
อืม มั่นใจแค่ไหนว่าท่านรวยในธุรกิจนี้จะรวยในอนาคต
อ๋อผมในธุรกิจตรงนี้นะ
ครับ
อ่าผมเองอ่ะผมเคยผ่านเครือข่าย
อ๋อ
หลายบริษัทเหมือนกันแต่ไม่ได้เอ่ย
อืม
ถามว่ามันทำมันมันก็ทำเหมือนกับรายวันน่ะพอทำไปแล้วก็มีรายได้ทำพอหลังจากหยุดแล้วมันไม่มีรายได้ตรงนี้เราก็ไม่ได้อ้างเพราะว่าเป็นนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ
แต่ถ้าถามว่าธุรกิจตัวเนี้ยเขาเรียกว่าสินค้ามันมีปาก มันกินภายในระยะห้านาทีสิบนาทีมันออกผลพอออกผลเราสามารถพูดต่อได้ แต่ถ้าสินค้าอย่างอื่นน่ะกินเดือนสองเดือนเราก็ตามไม่ได้
อืมโดยโดยเฉพาะท่านเป็นเบาหวานขั้นรุนแรงนี่ยิ่งพูดได้เลย
ใช่ผมเป็นหมอด้วยผมเป็นเบาหวานด้วย
ครับ อ๋อ
ผมแนะนำให้คนไข้ด้วย
เป็นหมอ
ธุรกิจตรงนี้ท่านอย่าไปซีเรียสมากมาย
ครับ
ขอให้เขาเรียกว่าเอาอัดยายซื้อหนมยายเราป่วยเราจำเป็นต้องซื้อยา
อา ครับ
แต่ถ้ายาที่ท่านฟรีหรือว่าเบิกทางหมอมันก็ส่วนหนึ่งแต่ตัวนี้มันขับล้างสารพิษออกท่านก็กินไปก่อนตอนแรก
เออ ครับ
แล้วก็ตอนหลังๆก็กินก็ขับไปเรื่อยๆแล้วเราสามารถลดทีละ step ได้
แล้วแล้ว
เราเป็นหมอตัวเอง
เราเดี๋ยวเราก็รวยได้ เดี๋ยวแน่นอน
คำว่ารวยอ่ะมันมนุษย์นะมนุษย์เราอ่ะมันคำว่ารวยเอาแค่ไหน
เออ
ของท่านท่านต้องการแค่ไหนที่นี่ใครมีตาม limit หมื่นแสนล้าน ให้ท่านเลือก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นท่านให้ปรึกษา upline ถ้าอยากได้สักล้านคุณปรึกษา upline ถ้าอยากได้หมื่นนึง ไม่ต้องมาทำนี้หรอกครับงานประจำท่านทำได้
ขอขอโทษนะที่ที่ว่าท่านเป็นหมอหมายความว่าหมอ
ผมเป็น
ยังไง
เขาเรียก cupping ครอบแก้ว ดูดูระบบเลือดโดยตรง
อ๋อ
ผมจะถอนพิษแค่ภายนอก
อ๋อ
และผมก็แนะนำให้คนค้าลูกค้าเรา
ให้คน
ท่านต้องล้างพิษภายในผมไม่สามารถเข้าไปล้าง
อ๋อแต่ท่านล้างพิษภายนอก
ถ้าครอบแก้วเนี่ยสามทีเราเจ็บปวดก็รักษาได้ระดับหนึ่งแต่ผมมาเจอตัวนี้สุดยอดกว่า
อ๋อ
ผมก็เลยทำอะแดปทั้งคู่
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม